โมตัส o r ภควโตอรสมมาสัมพุท <funz> ธ <discretion FOR> <int os S 1> <sm> <ck> ัสสะโมตัสสคอมมาพุทธัสงตเดกาย เด็กคนเป็นบอลลอยเป็นบอลเด็กคนลอยคน,นชาวพันเนะเป็นลอยเด้วพี่น้องเลยนะ ทวงแล้วกับจ่ายค่าบอล่อยอีกเนาะสาวพันพันคนแล้วปวดใจกับคนแล้วไปลอยอยวนเหยียบขี้ต้มเนาะเหยียบขี้ต้มลอยก็ได้บมเสียเงินสาวคนแล้วไว้ไว้เย็บเย็บขี้ต้มกับมาลอยจุดถือบอลเกตไว้นี้ค่าลอยค่าเข้าไปกับคนหนึ่งสาวพัน เพือไปโคกกไปโคกเองงาม เดมาลอยเลยลอยกระทงเดไปต้องมีคู่ว่าพาสูตรก่อนจังลอยแต่ก่อนเด้กต้องถ้ามีตําคองจังลอยได้ วิสุทธิเทวาปูเสมาทุติยัมปีตัติยัมปีกายะวาจาจิตตังอหังวันทาสีสัสนาคาวิสุทธิเทวาปูสามาเมตัญจามหาลาภ ปีนยนักขา าเน่าแต่ว่ามีพอออกไม่ออกสีระวัดฝนผ้าเก่าคำลอยกระทงไหลกระพาย,ยมีเท่าผู้แก่คนรุ่นเก่าคนผ้าเก่าคำขลาวะกำเอคของขา